สวยไหมคะ MC กับน้องเป้ใครสวยกว่ากัน ไม่เป็นไรคิดไม่เป็นไรคิดตอนเย็นค่อยตอบ นะคะขอเสียงปรบมือขอบคุณน้องเป้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าสินค้าดีแบบนี้ ถ้ารายได้ดีด้วย เอาไหมคะ ใครอยากรวยบ้างขอมือคนรวยมาแล้ว ถ้าอยากรวยนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะ เรามีผู้ที่นะคะเชี่ยวชาญในเรื่องของแผนการตลาดของบริษัทแองเจิ้ลเฮิร์บท่านจะให้เกียรติมาเขาเรียกว่าผ่าขุมทรัพย์ลายแทงให้เรารับฟังกันว่าทำอย่างไรนะคะ ถึงจะมีโอกาสมีรายได้ที่ดีมากๆกับบริษัทแองเจิ้ลเฮิร์บนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่เป็ดนะคะ ปรีดาพรนาราศี
เขาก็คนเราก็คนย่นย่อหรือ เขามีมือเรามีหัตถ์ใช้ขัดสน ท่านทรัพย์ทำได้ เราทำได้ไหมคะ ไม่อับจนทุกคนกล้าฝันได้ไม่เป็นจริง จงกล้าฝันมั่นใจใช่เพ้อฝัน ไม่นานวันท่านจะได้ในทุกสิ่งแองเจิลเฮิร์บมอบฝันท่านได้เป็นจริง ขอเพียงสิ่งหนึ่งคือลงมือทำสวัสดีค่ะ พี่เป็ดนะคะ ก็ก่อนอื่นก็ขอพูดถึงประวัติตัวเองสักนิดหนึ่งว่า เมื่อก่อนเนี่ย อาชีพแม่ค้าแล้วก็มีปัญหาสุขภาพ มือชานิ้วล็อก แล้วเป็นไขมัน100 กว่าเนี่ยค่ะ จนพี่เป็ดเนี่ยมาพบกับ น้ำเขียวเขียวคลอโรฟิลของแองเจิลเฮิร์บนะคะ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับบอสโสภิดามันเรียนและโค้ชเอกชัยสิริพงษ์จาติค่ะ ที่ได้เปลี่ยนชีวิตแม่ค้า ที่เป็นหนี้2 ล้านกว่าบาทที่ทำงานมา 35 ปี เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ลูก3 คนเป็นหนี้เยอะมาก แล้วมาเจอกับท่านทั้งสองทั้งโค้ช เข้าคอร์สอย่างนี้นะคะ โค้ชสวนไปแนะนำพี่เป็ดกินแล้วดีขึ้น และที่สำคัญแม่พี่เป็ดอายุ 81 ปีฟอกไตแล้วค่าไตดีขึ้น ตอนนี้แข็งแรงมาก ไม่ต้องฟอกไตแล้ว เนี่ยค่ะ ก็เลยมาทำมาศึกษามาเรียนรู้มาเข้าคอร์สแบบนี้แหละค่ะ จากชีวิตแม่ค้าที่เป็นหนี้มา 30 กว่าปี ได้หลุดหนี้สิน2 ล้านกว่าบาทกับแองเจิลเฮิร์บอินเตอร์ขอเสียงให้แองเจิลเฮิร์บ ในเมื่อสินค้าดีแบบนี้ แผนโคตรดีแบบนี้นะคะ พี่เป็ดก็เลยยอมสละ อาชีพที่ทำมา 30 กว่าปีนะคะ มาทำแองเจิ้ลเฮิร์บอย่างเดียวนะคะนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นสินค้าก็ได้รับมาจาก ท่านผู้มีประสบการณ์แล้วนะคะแล้วแผนมาดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะแองเจิ้ลเฮิร์บของเรานะคะแผนเป็น binary 100% ซึ่งแผนนี้ ดูได้เลยค่ะไปดูบริษัทไหนไม่มีค่ะที่เป็น binary แท้ 100% มีแองเจิ้ลเฮิร์บนี่บริษัทเดียวขอเสียงปรบมือแผนการตลาดอีกครั้งค่ะ เนี่ยค่ะทำง่ายๆนะคะ สองสายงานซ้ายกับขวาสมัครนะคะไม่มีการรักษายอดแล้วก็ยุติธรรมแซงกันได้เหมือนท่านทรัพย์บอกเห็นไหมคะ downline แซงท่านทรัพย์ไปเป็นแถวเป็นแถวแล้วตอนนี้เห็นไหมคะมาก่อนมาหลังไม่สำคัญนะคะเนี่ยค่ะ สมัครนะคะ195 บาทซื้อสินค้า4 ชิ้น 6,695 บาท แล้ว รายได้นะคะ5ช่องทางนะคะช่องทางที่1ก็คือขายปลีกกำไร 40-50% รายได้ช่องทางที่2ก็คือจับคู่ซ้ายขวา800 บาท ทุกรหัสได้หมดเลยนะคะเนี่ยค่ะรายได้ที่3ก็คือค่าแนะนำนะคะตัวเราเองแนะนำตัวเราเองก็ได้อีกรหัสละ100 บาทนะคะแล้วทีนี้ ค่าโมบายนะคะเปิดศูนย์ก็ได้อีกรหัสละ40 บาทต่างหากอีกข้อที่5ของรายได้นะคะก็คือรายได้รายเดือนเดือนละ 10,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือนนะคะทีนี้นะคะเรามาดูนะคะว่า1รหัสนะคะเราซื้อใช้ดีแล้วไปบอกต่อไปบอกผู้คนเราไม่บอกคนอื่นก็บอกเห็นไหมคะเสียโอกาสถ้าเราไม่สมัครนะคะ 6,695 บาทได้สินค้ามา4ชิ้นแล้วใช้ ขายแนะนำญาติเพื่อนพี่น้องคนที่เรารักคนที่เราห่วงใยคนที่เรารู้จักนะคะเนี่ยค่ะ แล้วทีนี้ไปแนะนำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเก่งสมัครมาหนึ่งรหัสเฮงสมัครมาหนึ่งรหัสเราได้แล้วค่ะจากคู่ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งได้800 บาทแล้วเราแนะนำเก่งเราแนะนำเฮงก็ได้อีกรหัสละ100 บาทรวมเป็น 1,000 บาทเห็นไหมคะเราลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตนะคะทีนี้เก่งกับเฮงเห็นเป็นโอกาสใช้ดีก็บอกต่อไปชวน A A สมัครครึ่งรหัสก็ได้นะคะ 3,250 A ไปชวน B ก็ สมัครครึ่งรหัสก็ได้นะคะบริษัทรวมให้เป็น1รหัส และทีนี้เก่งเฮงก็เหมือนกันนะคะไปชวน C กับชวน D สมัครคนละครึ่งรหัส เนี่ยค่ะก็มีซ้าย ครึ่งครึ่งขวาอีกครึ่งครึ่งเขารวมให้เป็นซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งก็เราได้อีก800 บาทเห็นไหมคะแล้วทีนี้ชื่อเราสมัครกี่รหัสก็ได้กี่ร้อยรหัสก็ได้ ลึกไม่จำกัดชั้นนะคะเราไปขายเพื่อนขายนายกอย่างเงี้ยนายกซื้อ4 ขวดบอกไม่อยากสมัครเราเอาชื่อตัวเองมาสมัครก็ได้ค่ะก็มาสมัครฝั่งซ้ายมีฝั่งขวา A B มีอยู่แล้วเราก็ไปใส่ฝั่งซ้ายอีกหนึ่งรหัส เก่งได้ จับคู่ไหมคะจับเห็นไหมคะถึงเราโยนลงไปเก่งก็ได้ เฮงก็เหมือนกันไปขายไปขายไปใช้ใช้ดีแล้วบอกต่อเนี่ยเขาไม่สมัครเราครบ4ชิ้น 6,500 เราก็เอาชื่อเรามาสมัคร ฝั่งขวาอีกเนี่ยค่ะจะได้จับคู่อีก800แล้ว เก่งกับเฮงที่สมัครใหม่ก็เป็นซ้ายเป็นขวาของเราเพราะฉะนั้นเราก็ได้อีก800เห็นไหมคะไม่ว่าใครแนะนำมาให้มีซ้ายมีขวาก็จับได้ทั้งนั้นนะคะนี่คือ1รหัสนะคะเรา เก่ง ชวนมาทั้งหมด15รหัสซ้ายเฮงชวนมา15รหัสขวาเป็นซ้ายเป็นขวาของเราเราก็ได้ รับสูงสุดก็คือวันละ 12,000 บาท ต่อเดือนก็คือ 360,000 บาทต่อเดือนเนี่ยค่ะลงทุนแค่ 6,695 แต่สามารถสร้างรายได้หลักแสนได้อย่างนี้ดีไหมคะ เนี่ยค่ะนี่คือแบบหนึ่งรหัสนะคะถ้าใครสะดวกหรือพร้อมเรื่องเงินนะคะก็สมัคร3รหัสเลยเพราะฉะนั้นพอมี3รหัส01 02 03เป็นชื่อเราจับคู่ได้เลยค่ะ 1,000 บาทนะคะเนี่ยได้เป็นเราเลยและที่ตัวเรานะคะมีแนะนำ A B C D 4สายงานถ้า3รหัสเราทำ4สายงานนะคะเมื่อไรที่ ตัวเรา02มี A B C D 15ซ้าย15ขวา ตัวเรา03ก็มี15ซ้าย15ขวาเมื่อไหร่02ที่เป็นชื่อเราก็รับ 12,000 บาท03ที่เป็นชื่อเราก็รับ 12,000 บาท01ที่เป็นชื่อเรามีซ้าย30ขวา30ก็รับอีก 12,000 บาทเนี่ยค่ะอย่างนี้รับสูงสุด 36,000 บาทต่อวัน 1,800,000 บาทต่อเดือนลงทุน 19,000 กว่าบาท สามารถสร้างรายได้หลักล้านได้มันไม่มีที่ไหนแล้วค่ะถ้าเราเปิดร้านพี่เบสเมื่อก่อนเปิดร้านขายของชำวันไหนปิดก็ไม่มีรายได้สักบาทแต่เนี่ยค่ะ มีทีมงานมีองค์กรขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเขานับให้หมดเนี่ยค่ะต่อไปมันจะได้เป็นที่ว่ารายได้หยุดทำก็รายได้ไม่หยุดเนี่ยค่ะนี่เป็นที่มาของแผนไบนารี่นะคะเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้สามารถรวยได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ทุกท่านที่มาในวันนี้ตัดสินใจไม่ผิดแล้วค่ะนะคะแล้วมีแบบ7รหัสนะคะลงทุนแค่ 45,695 บาทได้สินค้าไป28ถ้าเป็นคลอโรฟิลก็28ขวดเนี่ยค่ะไปขายไปใช้ไปแนะนำคนที่เรารักคนที่เรารู้จักเนี่ยค่ะเราจะได้เนี่ยพอ7รหัสเราจะได้เงินคืนอีก 4,600 บาทเนี่ยยังไม่ทันได้ขายเลยนะคะได้เงินคืนแล้วได้มาจากไหนคะก็คือค่าจับคู่ที่เป็นชื่อเรานี่แหละค่ะ ซ้าย3ขวา3ตรงนี้รับ ซ้าย2ตรงนี้เราก็รับทุกจุดที่เป็นชื่อเรานะคะ แล้วทีเนี้ยพอแนะนำ8สายงานนะคะถ้าลง7แล้วแนะนำได้8สายงานเมื่อไหร่จะรับรายได้สูงสุด 84,000 บาทต่อวัน 2,520,000 บาทต่อเดือนเห็นไหมคะลงทุนแค่ 40,000 กว่าบาทสามารถสร้างรายได้เดือนละ2 ล้านได้ถ้าเราไปเปิดเซเว่นเราต้องลงทุนเท่าไหร่คะไปซื้อเพชรยานมา3 ล้านกว่าแต่ว่า สร้างรายได้เดือนละไม่กี่หมื่นเพราะมีค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่นแต่แองเจิ้ลเฮิร์บ สมัครครั้งเดียวแล้วไปแนะนำคนที่รักเพื่อนที่รักคนที่เรารู้จักญาติพี่น้องเนี่ยค่ะสามารถสร้างรายได้ไร้ขีดจำกัดได้นะคะแล้วแบบ VIP นะคะเนี่ยค่ะ ผลดีของข้อดีของโมบาย7รหัสนะคะทุกรหัสใต้สายใต้โมบายเราจะรับอีกรหัสละ40 บาทอีกต่างหากนะคะ โตข้างเดียวก็ได้ตังค์สมมติว่าทางขวาที่เราไปแนะนำบีไว้เขากินใช้แล้วเขาไม่ได้ซื้อต่อแต่ A ที่อยู่ทางขวาเขากินใช้แล้วเขาเห็นผลแล้วเขาแนะนำต่อเนี่ยเกิดทีม A ขึ้นมาสร้างมาวันนี้มี10รหัสคูณ40เราก็ได้400แล้วเนี่ยค่ะที่ว่าโตข้างเดียวก็ได้ตังค์ได้จากตรงนี้นะคะเกิดมี A ไปแนะนำต่อคนละ10คนละ10อ้าวเป็น100รหัสคูณ40เราก็ได้แล้ว 4,000 100รหัสนี้ไปแนะนำต่อไปต่อไปเป็น 1,000 เราคูณ40เราได้แล้ว 40,000 ทั้งที่อีกด้านหนึ่งยังไม่มีแต่40 บาทใต้โมบายได้ตลอดนะคะนี่คือข้อดีของโมบายนะคะและทีนี้แบบมืออาชีพก็คือแบบเปิดศูนย์15รหัสนะคะลงทุนแค่ 97,695 บาท ได้สินค้ามาครบ นะคะแล้วได้เงินคืนอีก เนี่ยค่ะได้เงินคืน 6,400 นะคะแล้วทีนี้แนะนำ ABCD นี่ค่ะ16สายงานนะคะมันจะขึ้นหาเราทุกรหัสเลยนะคะรหัสละ 12,000 12,000 12,000 15 รหัสเนี่ยเราจะได้รับรายได้สูงสุด 180,000 บาทต่อวัน 5,400,000 บาทต่อเดือนอย่างนี้รวยได้ไหมคะ เนี่ยค่ะคือ แองเจิ้ลเฮิร์บ นะคะ ลงทุนครั้งเดียวแล้วเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตนะคะทีนี้ รายได้ ทางที่5ก็คือเราแนะนำซ้าย300ขวา300เมื่อไหร่จะขึ้นตำแหน่งแรกของบริษัทนะคะ รายได้ตรงนี้รับ 5% ของคนที่เราแนะนำตรงนะคะเนี่ยค่ะเมื่อไรที่เจอครบ300ซ้าย300ขวาก็รับ สูงสุดก็คือ 10,000 บาทต่อเดือนอันนี้เป็นรายเดือนนะคะรับทุกวันที่5นับต่อไปจาก300ก็เป็น600ซ้าย600ขวานะคะขึ้นตำแหน่ง Blue Diamond นะคะเนี่ยค่ะ รับรายได้สูงสุด 20,000 บาทต่อเดือนแล้วนับต่อไปเป็น 1,500 รหัสซ้าย 1,500 รหัสขวา รับ 50,000 บาทต่อเดือน แล้วนับต่อไปอีกนะคะไม่มีวันจบแล้วไม่มีกำหนดวัน แล้วก็ไม่มีตัดทิ้งนะคะเนี่ยจนถึง 3,000 รหัสซ้าย 3,000 ร ขวาเมื่อไหร่จะขึ้นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทก็คือ Crown Diamond นะคะ รับรายได้เงินรายเดือนอีก 100,000 บาทต่อเดือนเนี่ยค่ะ แล้วที่สำคัญรายได้ในบริษัทแองเจิ้ลเฮิร์บสามารถที่จะ ตกเป็นมรดกให้ลูกให้หลานให้เหลนให้ใครก็ได้ สมมติว่าเรารับเดือนละแสน เราโอ้โห อยากให้ลูกมาเป็นตรงนี้จังเลย ก็เอาชื่อลูกมาใส่ ลูกก็มารับตรงนั้นเลยเป็นเดือนละแสน นี่แหละค่ะ คือ แองเจิ้ลเฮิร์บ ซึ่งเมื่อก่อนบริษัทอื่นหรือว่ายังไงที่เราทำงานที่เราทำอยู่ ถ้าเรา เป็นอาจารย์อยู่เดือนละ 30,000 สมมติ เราอยากให้ลูกเรามารับตำแหน่งตรงนี้ รับเงินเดือนเท่านี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ แต่แองเจิ้ลเฮิร์บมารับตรงนี้ได้เลยค่ะ ถึงลูกถึงหลานถึงเหลนถึงหล่อนถึงไปถึงไหน อสงไขยได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ คือแผนของแองเจิ้ลเฮิร์บที่ทำให้หลายๆคนเปลี่ยนแปลงชีวิต จากชีวิตติดลบ จากชีวิตเป็นหนี้ จากชีวิตที่สุขภาพย่ำแย่ ให้มีสุขภาพที่ดี และมีรายได้ที่มั่นคง เพราะฉะนั้น ในเมื่อทุกๆคนทำได้ทุกคนมีหนึ่งสมองสองมือเหมือนกันทำได้ทุกคนทำได้ทุกท่านทำได้ไหมคะ ค่ะขอให้มั่นใจนะคะ ใช่เพ้อฝันไม่นานวันท่านจะได้ในทุกสิ่งแองเจิ้ลเฮิร์บสร้างฝันได้ให้เป็นจริง ขอเพียงสิ่งหนึ่งคือลงมือทำและเจอที่ความสำเร็จขอบคุณค่ะ